เป็นเจ้าของ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเต็มพิกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th กับแคมเปญ You Drink Don't Drive สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี Online เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับแฟนๆแมนยูสู้ตายทุกคนครับอยู่ในวิดีโอข่าววันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม วันนี้ผมเดินทางไปนอกสถานที่ภาพและเสียงอาจจะแปลกๆไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่ง สัปดาห์นี้วันเสาร์มีฟุตบอลที่น่าสนใจอาร์เซนอลเปิดบ้านดวลคริสตัลพาเลซตอนทุ่มครึ่งครับ ทีมปืนใหญ่เนี่ยหวังจะเก็บชัยชนะให้ได้อีกครั้งหลังจากที่สะดุดมา สาม เกมแพ้ สาม นัดรวด ส่วนวันอาทิตย์มีเกมบอร์นมัธดวลกับลิเวอร์พูลห้าทุ่มครึ่ง เป็น สอง ทีมใหญ่ที่ลงเตะในสัปดาห์นี้ ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็รบกวนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เนื้อหาที่นำมาฝากกันวันนี้ข่าวแรกครับบรรยากาศในทีมแมนยูไนเต็ดยังต้องรอตัดสินใจดีลฝั่งขาออกอีกหลายดีล ฟาบริซิโอ โรมาโน่เผยว่าอามัดเดียโลไม่ได้มีแผนจะย้ายออกจากทีมแบบยืมตัวในช่วงเดือนนี้สถานการณ์ของอามัดยังไม่แน่นอนเพราะว่าเขาเพิ่งจะหายเจ็บทำให้ต้องแย่งตำแหน่งกับอเลนโดกานาโชและก็อันโตนีที่เป็นขาประจำริมเส้นฝั่งขวา ดูเหมือนเอริกเทนฮากกำลังประเมินกับทีมโค้ชว่าจะเก็บอามัดหรือฟาคูไว้เป็นตัวหมุนเวียนนะครับ เพราะว่าฟาคูเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับกรานาดาอย่างต่อเนื่อง ถ้าฟาคูย้ายไปยืมตัวที่สเปนอามัดน่าจะได้อยู่กับทีมชุดใหญ่ต่อ แม้จะรับความสนใจจากหลายทีมในแชมเปี้ยนชิพก็ตาม เกมต่อไปของยูไนเต็ดในการพบกับ นิวพอร์ตเคาน์ตี้ เอฟ เอ คัพรอบ สี่ นะครับ แข่งขันวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง บี อิน Sport สาม ทีมเจ้าบ้านจะเพิ่มความจุอีก หนึ่งพัน ที่นั่ง จากเดิมที่สนามรอดนี่พาเลซจุได้ราว เจ็ดพันแปดร้อย ที่นั่งครับ เพื่อให้แฟนบอลที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาชมเกม เอฟ เอ คัพ รายการที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษ และนี่เป็นครั้งแรกในรอบกว่า แปด ปีที่ยูไนเต็ดจะได้เจอกับทีมที่ไม่เคยดวลกันมาก่อนครับ ครั้งสุดท้ายเคยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก ดวลกับชูสบุรีทาวน์ ปีนั้นเนี่ยหลุยส์ฟันเกาพาปีศาจแดงเป็นแชมป์ก่อนแยกทางกับสโมสรเมื่อจบฤดูกาล มาดูเรื่องของการเทคโอเวอร์ทีมที่มีข้อมูลเบื้องหลังเปิดเผยออกมาจากเจมส์ ตักเกอร์หลังจากที่เซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนหน้านี้นะท่านชีคจัสซิมจากกาตาร์ได้ถอนตัวออกไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วสโมสรได้ขอเอกสารยืนยันหลักฐานแหล่งที่มาของเงินรายได้ที่จะเข้ามาซื้อสโมสรนะครับ แต่ก็ไม่เคยได้รับการตอบกลับ และส่งเอกสารกลับมาเลย ก่อนที่เกเซอร์เนี่ยจะเลือกขายหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เซอร์จิม มีข้อมูลจากเบนจาคอบนักข่าวที่ติดตามเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าข้อเสนอของกาตาร์ไม่ตรงกับการโปรโมทที่ให้ข่าวกับสื่อหลายส่วน ราคาของหุ้นคลาส A และคลาส B ไม่เท่ากัน ซึ่งกลายเป็นข้อเสนอที่ล้มเหลวไปในที่สุด ตัวแทนของยูไนเต็ดได้แจ้งกับฝั่งกาตาร์ว่าไม่สามารถจะขายหุ้นให้ผู้ถือหุ้นคลาส A ได้รับเงินต่อหุ้นน้อยกว่าคลาส B ปัญหานี้ใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเซอร์จิมจะซื้อแค่คลาส B ครับ จนมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเลือกเปลี่ยนแนวทางการซื้อ และได้หุ้นมาครอบครองพร้อมทั้งบริหารฟุตบอลทั้งหมด มาดูเรื่องในสนามกันบ้างครับ การจบสกอร์ยังเป็นปัญหาของยูไนเต็ดทั้งการประสานงานกันของสามตัวรุกด้านบนที่ยังไม่ลงตัว ดูจะขาดทีมเวิร์กไปในบางครั้งครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าแต่ละคนมีสไตล์การเล่นเป็นของตัวเอง และพยายามยึดมั่นในแนวทางการเล่นโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนเพื่อทีม อีกทั้งเทนฮากก็มีขุมกำลังจำกัดครับทำให้เขาใช้อยู่แค่นั้นทั้งปีกและก็กองหน้าตัวเป้า ล่าสุดทีมโค้ชได้สั่งให้อองโตนี่มักเซลซ้อมเดี่ยวครับเพื่อเรียกความฟิต เพราะตอนนี้ยูไนเต็ดไม่มีโปรแกรมแข่งขันถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หวังให้มักเซลกลับมาเป็นทางเลือกของสโมสรในขุมกำลังตัวหมุนเวียนกองหน้าชาวฝรั่งเศสมีปัญหากับความฟิตมาโดยตลอดครับ แล้วก็มีอาการป่วยจนไม่ได้มีส่วนร่วมตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว มักเซลได้รับข้อเสนอจากทีมในตุรกีครับ แต่เขาก็ปฏิเสธไปและอยากอยู่รับค่าเหนื่อยกับปีศาจแดงต่อ ก่อนสัญญาจะหมดลงช่วงกลางปีนี้ รายงานจากแซมพรีเกอร์บอกว่ามีโอกาสมากขึ้นที่ยูไนเต็ดจะพยายามปล่อยเขายืมตัวออกไป เพราะปัญหาเรื่องความฟิตที่ช่วยทีมได้ไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควร อีกหนึ่งเรื่องราวของกองหน้าครับ มีประเด็นการวิจารณ์สโมสรที่ไม่เลือกทุ่มซื้อแฮร์รี่เคนในแผนงานระยะสั้น แต่มองระยะยาวในการคว้าตัวลามุสฮอยลุนมาแทน กับฟอร์มมันยอดเยี่ยมของเคนกับบาเยิร์นมิวนิกทำให้เขาถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งครับ และกลายเป็นกระแสกดดันกับเทนฮากแล้วก็ฮอยลุนเอง เรื่องนี้เนี่ยรูเบนเซเลสครับอดีตโค้ชของเซาท์แฮมป์ตันที่ตอนนี้ทำงานกับเรดดิ้งให้ความเห็นว่าเขามองต่างออกไป การซื้อฮอยลุนก็เพื่ออนาคตเราสามารถคาดหวังเขาได้ในการเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุด เขาเป็นนักเตะ monster ครับ มีแนวทางการเล่นและความคิดที่ดี มีครอบครัวที่คอย support อยู่ข้างหลัง เราไม่ได้เห็นบ่อยนักกับนักเตะอายุน้อยที่มีพรสวรรค์สูง ผมเคยร่วมงานกับเขาที่โคเปนเฮเกน และได้เห็นความสามารถของนักเตะคนนี้ แฟนเพจแฟนช่องบางท่านน่าจะพอจำได้ครับ ดานิเอล เลวีเนี่ยจะขายเคนให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกในราคาที่สูงกว่าทีมในลีกอื่นๆนะครับ บวกกับตอนนั้นเนี่ยเทนฮากไปเอาเมาส์กับโอนาน่ามาแล้วทำให้งบประมาณไม่เพียงพอ แต่หากมองระยะยาวการให้เวลาฮอยลุนค่อยๆเติบโต เขาน่าจะเป็นกำลังหลักของแมนยูไนเต็ดได้ในอีกหลายปีข้างหน้า มาเจาะลึกเรื่องการเสริมทีมที่แฟนๆยังรอลุ้นอยู่ครับกับหนึ่งดีลในช่วงท้ายตลาดเดือนมกราคมเพื่อเพิ่มเติมความแข็งแกร่งกับขุมกำลังของยูไนเต็ดที่ดูจะขาดหายไปในช่วงหลัง มีคนบาดเจ็บ มีคนปล่อยยืม มีคนถูกขายไป แล้วก็บางคนเนี่ยฟอร์มไม่สม่ำเสมอนะครับ ตามปกติแล้วพรีเมียร์ลีกจะอนุญาตให้แต่ละทีมขาดทุนย้อนหลัง สาม ปีหลังสุด ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ ทุกท่านพอจะประเมินภาพได้ว่ายูไนเต็ดมักจะซื้อแพงขายถูกตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกเขา ขายพอได้เงินก็มีแค่แดเนียลเจมส์ครับ อันเดรสเปร่า เจมส์การ์เนอร์ แอนโทนีอิลังกา ดีเฮนเดอร์สัน และอีกบางส่วน แต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่น้อยเมื่อเทียบกับดีลที่ซื้อมาทั้งโอนาน่า ฮอยลุน เมาส์ คาเซมิโล ลิซโดมาร์ติเนส กับแอนโทนีอีกคนหนึ่งครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยเพดานการใช้เงินนั้นแทบขยับไม่ได้เลย ร็อบดอลสัน นักข่าว อี เอส พี เอ็น รายงานว่าเป้าหมายของยูไนเต็ดในเดือนนี้คือการบรรเทาสถานการณ์การเงินไปก่อน มากกว่าการเสริมทีม เพื่อโอกาสที่ดีในช่วงซัมเมอร์ สถานการณ์ตอนนี้ยังตึงอยู่ครับ แต่เมื่อผ่านเดือนนี้ไปแล้วสถานการณ์จะดีขึ้น หากจะเล่นดิวยืมตัวเชื่อว่ายังพอเป็นไปได้ แต่เงื่อนไขก็คือค่าเหนื่อยนักเตะคนนั้นต้องไม่แพง ค่ายืมตัวก็ต้องไม่แพงด้วยหรือไม่เสียเลยยิ่งดี และมีโอกาสมากขึ้นเมื่อสโมสรคู่ค้าเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับยูไนเต็ดนะครับ เพื่อให้การเจรจาไม่มีเงื่อนไขมากเกินไป เช่นบังคับซื้อขาดอะไรแบบนั้น ส่วนดีลที่หลายคนอยากได้กับนักเตะตัวเก่าประสบการณ์สูงอย่างคาริมเบนเซม่า ฟาบริซิโอ โรมาโน่เผยว่าระหว่างยูไนเต็ดกับเบนเซม่าไม่ได้มีอะไรครับ เอลติฮัดต้นสังกัดยังไม่ได้มีแผนปล่อยตัวเขา มุมมองส่วนตัวผมเชื่อว่าตอนนี้ยูไนเต็ดกำลังมองหาดีลยืมตัวที่น่าสนใจอยู่ แต่โอกาสได้ดีลใหม่หรือไม่ได้ก็มีพอกันเพราะมีเงื่อนไขหลายอย่างอย่างที่เรียนไป บวกกับนักเตะจะทยอยหายเจ็บกลับมาครับเทนฮากอาจจะเลือกใช้ขุมกำลังที่มีอยู่ก่อน แต่ตลาดยังเหลืออีกประมาณ สิบ กว่าวัน ไม่มีอะไรแน่นอนตลาดซื้อขายครับ ติดตามไปพร้อมๆกันกับพวกเราครับ เหมือนกับซัมเมอร์ที่แล้วที่ตูมตามมา สอง ดีลในช่วงท้ายอย่างเลกิลอน แล้วก็อัมราบัตนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรามีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลช่วงสุดสัปดาห์ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้อยู่แต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ